เรามาตำน้ำพริกกันนะจ๊ะ ตำพริกให้แหลกก่อน ใส่หอมแดงจ้า หอมแดงเราต้มแล้วนะจ๊ะ นี่หอมแดงที่ต้มไว้จ้ะ เราก็มาใส่เนื้อปลาเลยจ้ะ ปลาแกะแล้ว แกะก้างออกแล้วจ้ะ ตำให้แหลกก่อนนะจ๊ะ ตำให้ละเอียดก่อนจ้า ตำน้ำพริกปลานิลจ้า พอเราได้ที่เราก็ใส่น้ำนะ น้ำอันนี้ที่เราต้มไว้ น้ำอันนี้เราใส่มะขามใส่ปลาร้าไปแล้ว นี่จ้ะ น้ำที่เราต้มนะจ๊ะ ทำแบบนี้มันจะง่ายจ้ะ ขนาดไหนพอดี เอาให้มันพอดีนะจ๊ะ อ่า เราค่อยมาปรุงเครื่องไปจ้ะ ใส่ผงนัวไปนิดนึง ถ้าเราชอบเนาะ เราก็ใส่ไป แล้วแต่เราชอบเด้อ ผงนัวจ้ะเพื่อน ผงนัวแล้วก็น้ำปลานิดนึง ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวเค็ม แล้วเราก็ถ้ามีต้นหอมเราก็ใส่ไป แล้วแต่เราชอบนะจ๊ะนี่ ใส่ต้นหอมไป เราก็ซอยใส่ต้นหอมไป แล้วก็ รสชาติออกมาก็จะอร่อยมากเลยจ้ะเพื่อนๆทำแบบนี้คือมันง่ายจ้ะ ต้มปลาต้มน้ำแล้วก็เทใส่เลย อันนี้เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาเทกันนะคะ ดูหน้าตาน้ำน้ำพริกเราจ้ะ โอ้ยล้นถ้วยเลย ถ้วยน้อยเกินไป ต้องเปลี่ยนถ้วยใหม่จ้ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าถ้วยมันน้อยไป เปลี่ยนถ้วยก่อน นี่ เปลี่ยนแล้วจ้ะ โอ้ เดี๋ยวเราไปเอาต้นหอมมาใส่เนาะ ใส่โรยหน้าหน่อยก็จะสวยงาม หน้าตาสวยงามมาก นี่จ้ะ ได้แล้วจ้ะ น้ำพริกจ้ะ น้ำพริกปลานิลนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ